ในการห่างกันของคุณกับเขาในครั้งนี้ มันจะเป็นไปในรูปแบบไหนนะคะ เราจะห่างกันไปเลยไหม หรือว่ามีโอกาสที่คุณกับเขายังจะต้องติดต่อ เขาจะกลับมาง้อคุณ หรือว่าความรักความสัมพันธ์นี้จะจบกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาตั้งจิตอธิษฐาน เปิดไพ่ล้วงใจคนรักคนคุยไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะส่งรูปหน้าคนรักคนคุยของคุณ เข้ามาให้แม่หมอเช็คพลังงานนะคะ ว่าเขาคนนี้นะคะยังคงรู้สึกรักคุณหรือไม่ คุณกับเขาเป็น energy ที่สามารถไปด้วยกันได้ไหม เขาจะกลับมาหรือเปล่านะคะ สามารถไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ทักไปแล้วส่งรูปคนรักคนคุยของคุณและแจ้งว่ารับโปรล้วงใจคนรักคนคุยได้เลยค่ะ เอาล่ะนะคะ เขาคนนั้นกับคุณจะเกิดอะไรขึ้นในความเงียบครั้งนี้ หรือระยะห่างครั้งนี้นะคะ เขาคนนี้นะคะตัดสินใจที่จะเดินทางกลับมาค่ะ จะยังคงกลับมาหาคุณนะคะ แม้ว่าเรากับเขาจะห่างหายไปนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือโลกทั้งใบของเขานะคะ และรวมไปถึงนะตัวของคุณเองนะ ใจของคุณเองด้วยนะคะ รู้สึกว่าจริงๆแล้วคุณเริ่มอยากจะ move on นะคะ แต่สำหรับมุมมองของเขาคือคุณคือโลกของเขา เป็นโลกทั้งใบของเขาเลยนะคะ เขารู้สึกว่านะคะกำลังคิดวางแผนหรือทำอะไรบางอย่างที่อยากจะกลับมาจริงจังกับคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาคิดถึงสิ่งต่างๆ เรื่องราวดีๆที่เรากับเขาเนี่ยมีให้กันนะคะ อยากจะกลับมาหนักแน่นนะคะ การเงียบกันของเรากับเขาเนี่ยมันทำให้เขาได้สามารถทบทวนจิตใจ ว่ายังคงรู้สึกว่าต้องการคุณ รวมไปถึงความรักความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มด้วยนะคะ ว่าจะกลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง หรือหันหน้านะคะ เปิดอกมาพูดคุยกับเรื่องบางเรื่องที่คุณกับเขาค้างคาใจกันมานานนั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์นี้แม้ว่าจะเหนื่อย แม้ว่าจะอึดอัดทั้งคู่นะคะ มันเหมือนมีจุดบางจุดที่คุณรู้สึกว่าเราเข้ากันไม่ได้ หรือพยายามประคับประคองจนเหนื่อยเลย แต่ว่าคุณทั้งคู่ก็ยังอยากที่จะไปต่อในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังไม่จบแน่นอนนะคะ เหมือนจะจบแต่ไม่จบนะคะ และเขาจะพยายามกลับมานั่งในหัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาคนนี้ยังขาดคุณไปไม่ได้และเขายังต้องการคุณนั่นเองนะคะ และนี่คือคำตอบนะคะว่าเขาคนนี้ยังคงต้องการไปต่อในความสัมพันธ์นี้ การแยกกันของคุณกับเขาไม่ได้แยกไปเลย แต่จะเป็นการแยกแล้วใจเย็นต่างฝ่ายต่างกลับมาพูดคุย ปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งและยังจะต้องไปต่อจับมือกันแน่นๆนะคะ และความรักความสัมพันธ์นี้ยังสามารถพัฒนาได้อีกค่ะ ใครก็ตามนะคะที่รู้สึกว่าชื่นชอบการทำนายแบบนี้ และนี่จะเป็นดวงชะตาของคุณ เป็นเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ฝากพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามาได้เลยค่ะ กดถูกใจกดบันทึกเป็นรายการโปรดได้เลยนะคะ และสำหรับลูกดวงท่านใดค่ะ ที่คุณอาจจะกำลังเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ อยากจะเช็คว่าคนรักคนคุยของคุณจะมีโอกาสกลับมาหรือไม่ เขายังต้องการคุณอยู่ไหมนะคะ การที่เรากับเขาเงียบกันไปนี้นะคะ จะห่างหายกันไปเลย หรือจะต้องกลับมาดีกัน มีโอกาสปรับความเข้าใจหรือไม่ สามารถส่งรูปคนรักคนคุยของคุณเมื่อเพื่อรับโปรลวงใจ 199 ได้เลยนะคะ สามารถถาม 6 คำถามได้เลย เขาคนนั้นกับคุณจะเป็นอย่างไรต่อไป คุณกับเขาเป็นคู่กันหรือไม่นะคะ และมีโอกาสที่คุณกับเขาจะสามารถที่จะเปิดอกนะคะ และเคลียร์ปัญหาไปกันต่อได้หรือเปล่า ไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยนะคะ และแม่หมอขออวยพรให้คำทำนายดีๆแบบนี้จงเกิดขึ้นกับคุณค่ะ